กล้องวงจรปิดจับภาพชัดคนร้ายขโมยรถพ่วงข้างแม่ค้าผัก ตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะคะ ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนางอรพินอรัญญโสดอายุ 50 ปี แม่ค้าขายผักประจำตลาดรัตนากรเทพประสิทธิ์ค่ะ ว่ารถจักรยานยนต์พ่วงข้างของเธอเนี่ยนะคะ ถูกขโมยไปจากลานจอดรถหลังร้าน เมื่อช่วงเช้ามืดวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาเธอให้ข้อมูลว่ารถที่ถูกขโมยเนี่ยเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110 สีบรอนซ์เทา ดัดแปลงเป็นรถพ่วงข้างสำหรับใช้ส่งผักไปขายตามตลาดนะคะ โดยกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยสามารถบันทึกภาพคนร้ายไว้ได้ชัดเจน เป็นผู้ชายสวมหน้ากากอนามัยเดินวนเวียนอยู่บริเวณรถของเธอ ก่อนจะอาศัยจังหวะที่ไม่มีคน คร่อมรถสตาร์ทเครื่องแล้วก็ขี่หลบหนีไปอย่างรวดเร็วนางอรพินผู้เสียหายเนี่ยเธอเปิดเผยว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยเธอเผลอเสียบกุญแจคาไว้กับตัวรถ ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้คนร้ายเนี่ยสามารถก่อเหตุได้อย่างง่ายดายนะคะ นอกจากนี้นางอรพินผู้เสียหายยังบอกว่าเมื่อหลายเดือนก่อนก็ถูกก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ไปแล้ว1คันในจุดนี้แหละค่ะ แล้วก็ยังจับตัวไม่ได้เลยนะคะ ทั้งนี้เธอได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็วิงวอนให้เร่งติดตามตัวผู้กระทำผิดเนี่ยมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว เนื่องจากรถคันดังกล่าวเนี่ยเป็นเครื่องมือทำมาหากินหลักของครอบครัวนะคะ หากไม่มีก็จะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตอย่างหนักละค่ะ
ทันสังเกต
หันหน้าไปนู่น
นั่งหันหน้าแล้วแต่รถอยู่ข้างหลังแบบนี้
<chuckles>
ที่อยู่ข้างบนตอนนั้นน่ะ
ครับ
ไป
ที่หายไปป้ายแดงป้ายเพิ่งได้
ไปเพิ่งได้มาครับ
อืม
ก็ไปเอาสำเนาแล้วก็
รถมันจอดอยู่ตรงนู้นน่ะ แล้วมันไปเลย เดินไปเดินมาก็เดินวนรถอ่ะเดินแบบคุยโทรศัพท์เดินไปเดินมาแล้วก็ขึ้นรถคล่อมรถสตาร์ทออกไปเลยค่ะตีโค้งออกไปข้างหลัง
แล้วคือไปงานรถเท้าแจแบบ
ฮะ
รถเท้าแจใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือไปส่งของแบบนี้ค่ะรถส่งของเป็นรถพ่วงค่ะติดพ่วงมอเตอร์ไซค์ติดพ่วง แล้วก็ สตาร์ทไปเลยแต่มันเดินมานะคะเดินมาจากโน่นไล่ดูกล้องนะเดินมา ถือกระเป๋าข้างนึงแล้วก็เดินแล้วก็มาถึงเนี่ยเห็นมันมองเห็นมีกุญแจรถ มันก็ทำท่าคุยโทรศัพท์เดินวนรถอะค่ะคุยไปคุยมาแล้วมันก็ขึ้นคร่อมแล้วสตาร์ทออกไปเลย
แล้วเคยเห็นหน้าคนที่ก่อเหตุไหม
ไม่ค่ะมันใส่ผ้าปิดปาก ค่ะดูกล้องอะไรก็มีแต่ว่ามัน
มาคนเดียว
เอาคนเดียวเดินมาด้วยแต่ไม่รู้ว่า มีคนมาส่งอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าเพราะเราทำงานอยู่ข้างหลังเนี่ยรถจอดตรงเนี้ยค่ะ คนก็ทำงานอยู่นี่แหละแต่ว่าเรื่องคือกุญแจมันคารถอยู่ค่ะ แต่เห็นหน้าอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ชัด ไปดูกล้องมันก็เห็นหน้าอยู่แต่มันไม่ชัด มันปิดปากอะค่ะ
เหตุเกิดตั้งแต่วันไหนครับ
คืนวันก่อนนะคะ
วันก่อนที่
วันนี้วันที่เท่าไหร่10วันนี้19วันนี้
19
คืนที่17ใช่ค่ะ
ประมาณกี่โมงพี่
ตี 1ตี 4กว่า
ตี 4กว่า
ค่ะตี 4:11ที่มันเอาไปอ่ะ นะคะ มีกล้องเลย อยากให้ช่วยติดตามให้มันได้เพราะรถมันหายบ่อยพัทยาไม่เคยได้คืนไม่มีใครได้คืนเลยค่ะมีแต่หายแล้วก็หายไปเลย
อืม
แจ้งความก็แจ้งไปแล้วแต่ก็เงียบเหมือนกัน
ครับ
นี่ก็เคยหายลูกชายก็หายอยู่โลตัสก็ไม่ได้คืน ดีที่ว่าตอนนั้นน่ะทำประกันรถหายไว้ที่ไม่
รู้สึกยังไงพี่พอโดนขโมยไปแล้ว
โอ้มันก็ เสียใจเนาะรถซื้อมาก็หลายไม่ใช่น้อยนะเป็นรวมก็เป็นแสนเพราะพ่วงก็ไม่ใช่หลายหมื่นนะพ่วงอ่ะ
อืม
รถซื้อก็ 5-6 หมื่นแล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็พ่วงอีกเกือบแสนนั่นแหละ
อยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เร่งติดตามไงบ้างพี่
ใช่ค่ะอยากให้ติดตามหน่อย
ทิวากร กฤตมณี ผู้สื่อข่าวภูมิภาคประจำเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ภาพข่าว สัณหวรรณ โกกะอิน รายงาน